ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .3 วันนี้ก็มาพบกับคุณครูณัสรา ลดาดาษหรือเรียกว่าคุณครูแป้งนะคะ วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเรื่อง การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง2หลัก ตัวหารและผลหาร1หลักโดยการหารยาวค่ะ วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งเป็นเลข2หลัก ตัวหารและผลหารเป็นเลข1หลัก โดยการหารยาวได้ค่ะ เด็กๆทุกคนคงเคยเรียนเรื่องการหารมาตั้งแต่ป.2 แล้วใช่ไหมคะ ไหนใครยังจำเรื่องการหารได้บ้างคะว่ามันทำยังไงบ้าง ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการหารไปพร้อมกันกับคุณครูแป้งนะคะ อันดับแรกเราจะมาหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ จากโจทย์ข้อนี้ก็คือ คุณครูมีดินสอ 30 แท่ง แบ่งให้นักเรียน 5 คน คนละเท่าๆกัน นักเรียนจะได้ดินสอคนละกี่แท่งคะ ให้เด็กๆคิดประโยชน์สัญลักษณ์การหารให้คุณครูก่อนค่ะใช่ค่ะ ประโยชน์สัญลักษณ์การหารก็คือ 30 หารด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะต่อไปเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารในการหาผลหารของ 30 หารด้วย 5 ค่ะ เนื่องจาก 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 เราจะได้ว่า 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ดินสอคนละ 6 แท่ง ใครที่ยังตามไม่ทันนะคะ ดูใหม่ค่ะ ก็คือ 30 หารด้วย 5 เนี่ย ให้นักเรียนมองว่า 5 คูณกับอะไรแล้วได้ 30 จากข้อนี้เราจะได้ว่า 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 นั่นคือ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ดังนั้นเราก็จะได้ว่านักเรียนจะได้ดินสอคนละ 6 แท่งนั่นเองค่ะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาผลหารโดยการหารยาวค่ะ จากโจทย์ข้อเดิมนะคะ 30 หารด้วย 5 ค่ะ 30 เรียกว่าตัวตั้ง 5 เรียกว่าตัวหาร และช่องสี่เหลี่ยมเรียกว่าผลหารค่ะ วิธีการหารยาวนะคะ เราจะหารทีละหลักค่ะ โดยเริ่มจาก หลัก10ก่อนนะคะ 5 หาร 3 5 หาร 3 ก็ดูว่า 5 คูณกับอะไรแล้วได้ 3 มันจะไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแสดงว่า 5 หาร 3 ไม่ได้ มันต้องใส่เลข พอเราใส่เลข 0 ไปด้านบนนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปให้เอาเลข 0 เมื่อกี้ที่เราใส่มาคูณกับตัวหาร ซึ่งก็คือเลข 5 0 คูณ 5 ได้ 0 เสร็จแล้วใส่เลข 0 หลังจากนั้นเราจะเอา 3 ลบกับ 0 ได้ 3 ค่ะ ตรงนี้หลัก 10 เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เราก็จะมาดูหลักหน่วยค่ะ เราจะดึงหลักหน่วยลงมา จากตอนแรกมันเป็นแค่ 3 เฉยๆใช่ไหมคะ พอดึง 0 ลงมาก็จะกลายเป็น 30 เอา 5 มาหาร 30 ใช่ไหมคะ ก็คือดูว่า 5 คูณกับอะไรแล้วได้ 30 จะได้ว่า 5 คูณ 6 ได้ 30 ก็ใส่เลข 6 ลงไปค่ะ พอใส่เลข 6 ลงไปตรงนี้ ก็เอา 6 ที่เราใส่มาคูณกับตัวหาร ซึ่งก็คือ 5 ใช่ไหมคะ 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ จับมาลบกัน 30 ลบ 30 ได้ 0 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ค่ะ หรือใครจะดูอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เมื่อกี้ 5 หาร 3 ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ เราจะขยับมาดูหลักหน่วยด้วยเลยค่ะ จากตอนแรกดูแค่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะดูเป็น 30 เลยค่ะ เพราะว่า 5 หาร 3 ไม่ได้ใช่ไหม พอเราดูเป็น 30 5 หาร 30 ก็คือ 5 คูณกับอะไรแล้วได้ 30 จะได้ว่า 5 คูณ 6 ได้ 30 ใช่ไหมคะ ก็ใส่เลข 6 ลงไป ก็เอาเลข 6 ที่เราใส่ไปเนี่ยมาคูณกับตัวหาร ซึ่งก็คือ 5 คูณกันได้ 30 ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จับ 30 มาลบกับ 30 ได้ 0 ค่ะ คำตอบก็จะเหมือนวิธีก่อนหน้าเลยค่ะ หลังจากที่เราตั้งหารยาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีวิธีการตรวจคำตอบค่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าที่เราหารไปนั้นถูกไหม วิธีการตรวจคำตอบก็คือ เราจะเอาตัวหารคูณกับ ผลหาร แล้วมันจะต้องเท่ากับตัวตั้งค่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ30คือตัวตั้งค่ะ 5คือตัวหาร 6คือผลหาร และ0คือเศษค่ะ พอเราตรวจคำตอบใช่ไหมคะ จะได้ว่า5คูณ6เท่ากับ30ซึ่งเท่ากับตัวตั้งพอดีเลย แปลว่าข้อนี้ เราหารถูกนะคะ เราตั้งหารยาวถูกค่ะ ก็ ตอบได้เลยค่ะว่า30หารด้วย5เท่ากับ6ค่ะ ใครที่ยังตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราลองดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเลย56หารด้วย7นะคะ56เรียกว่าตัวตั้งค่ะ7เรียกว่าตัวหาร และช่องสี่เหลี่ยมเรียกว่าผลหารค่ะ วิธีการหารเราจะเริ่มหารทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลัก10ก่อนค่ะ7หาร5ก็คือดูว่า7คูณกับอะไรแล้วได้5จะได้ว่าไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีก็คือใส่เลข0ไปข้างบนเลยค่ะ ใส่เลข0ลงไปตรงนี้ เอาเลข0ที่เราใส่ไปมาคูณกับตัวหาร ซึ่งก็คือ7 0คูณ7ได้0ใส่ลงไปใต้เลข5ค่ะ เสร็จแล้วเราจะจับ5มาลบกับ0ได้5ตรงนี้เราทำหลัก10เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาทำหลักหน่วยค่ะ โดยเราจะดึงเลข6เนี่ยที่อยู่ในหลักหน่วยลงมาค่ะ จากเดิมตอนแรก เป็นเลข5ใช่ไหมคะ พอดึง6ลงมาก็จะกลายเป็น56ค่ะ7หาร56ให้ดูว่า7คูณกับอะไรแล้วได้56เราจะได้ว่า7คูณ8ได้56แสดงว่าเราก็จะใส่เลข8ลงไปด้านบนค่ะ พอใส่เลข8ลงไป เอา8ที่เราใส่ไปมาคูณกับ7ที่เป็นตัวหาร8คูณ7ได้56ก็ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำ56มาลบกับ56ก็จะได้0ค่ะ ข้อนี้ก็เลยจะได้ว่า 56 หารด้วย 7 เท่ากับ 8 ค่ะ หรือเราจะดูอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือ ในเมื่อ 7 มันหาร 5 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ดูแค่หลัก 10 เราก็จะดูหลักหน่วยเพิ่มมาด้วย ก็ให้ดูว่า 7 หาร 56 เลยใช่ไหมคะ 7 คูณกับอะไรแล้วได้ 56 จะได้ว่า 7 คูณ 8 ได้ 56 เราก็ใส่เลข 8 ลงไปด้านบน อันนี้ต้องใส่เลข 8 ให้อยู่ด้านบนเลข 6 นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูหลักหน่วยเพิ่มเข้ามาด้วย พอใส่เลข 8 ลงไป เอา 8 มาคูณกับ 7 ได้ 56 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาลบกัน ได้ 0 ค่ะ จะเห็นว่าคำตอบทั้งสองวิธีเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเช็คดูกันนะคะว่าคำตอบที่เรา หามามันถูกต้องหรือไม่ อันนี้ตัวตั้งก็คือ 56 ใช่ไหมคะ ตัวหารคือ 7 ผลหารคือ 8 และเศษคือ 0 วิธีการตรวจคำตอบก็คือเหมือนเดิมเลย เราจะเอาตัวหารคูณกับผลหาร แล้วมันต้องเท่ากับตัวตั้ง คำตอบถึงจะถูก ข้อนี้ก็จะได้ว่า ตัวหารคือ 7 ผลหารคือ 8 7 คูณ 8 ได้ 56 ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงกับตัวตั้งพอดี แปลว่าเราหารถูกค่ะ ข้อนี้ก็ตอบเลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนการหารจบไปแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจกันไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง เป็นเลข2หลัก ตัวหารและผลหารเป็นเลข1หลัก โดยการหารยาว เราจะเริ่มจากการหารจำนวนในหลัก10ก่อน แล้วค่อยหารจำนวนในหลักหน่วย เมื่อหารจำนวนในหลักใด ให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะฝากแบบฝึกหัดที่ 8.1 หน้า 5 และหน้า 6 ให้เด็กๆทำค่ะ ก็ให้ ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจได้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูณัศรา ลดาดาษก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ